ลาไปงานแต่งน้องสาวควรใช้ลาประเภทไหนได้บ้างคะ ขึ้นอยู่กับนโยบายบริษัทเลยค่ะ ก็คือว่าถ้านายจ้างเขาให้ใช้สิทธิ์ลากิจก็ใช้สิทธิ์ลากิจได้นะ แต่ถ้านายจ้างไม่อนุมัติให้ใช้สิทธิ์ลากิจ อันนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะ ขึ้นอยู่กับว่านายจ้างมีนโยบายในการใช้สิทธิ์ลากิจยังไง เพราะบางบริษัทก็อาจจะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ลากิจในการไปงานแต่งน้องสาวได้ หรือบางที่ก็อาจจะไม่อนุญาตนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วจะใช้สิทธิ์ลาประเภทไหนได้บ้างอีก อาจจะใช้เป็นสิทธิ์ลาพักร้อนก็ได้ แต่ก็ต้องรอนายจ้างอนุมัติอีกเช่นกันนะ หรือว่าจะเป็นการลาโดยไม่รับค่าจ้างก็ได้เช่นกัน แต่ลาโดยไม่รับค่าจ้างก็ต้องได้รับการอนุมัติจากนายจ้างเช่นกันนะ นั่นคือทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยก็ต้องตกลงกัน ยินยอมทั้งสองฝ่ายนะคะ ดังนั้นโดยสรุปเลย ลาไปงานแต่งน้องสาว เราจะใช้สิทธิ์ลาประเภทไหนได้บ้าง เอาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่านายจ้างจะอนุมัติอันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลากิจลาพักร้อน หรือว่าลาโดยไม่รับค่าจ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แจ้งกับทางนายจ้างนะคะ แล้วก็รอให้เขาอนุมัติก่อนนะคะ เราถึงจะใช้สิทธิ์ได้ เพราะถ้าเราขาดหายไปเลยเนี่ย ก็จะถือว่าเราขาดงาน นายจ้างออกหนังสือเตือนได้นะคะ หรือถ้าเป็นการขาดงาน สามวันทำงานติดต่อกันเนี่ย อาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า วงเล็บ ห้า เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าก็ไม่ต้องจ่ายนะ เลิกจ้างได้ทันทีเลย รวมถึงเราจะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเลิกจ้างด้วยความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยถือเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมนะคะ